เอาล่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเลโอคุงกระดิกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้จะมาเล่น จี ที โอ จี ที เอ วี อะไรนะครับนะ คือ อ่าช่วงนี้ผมก็แบบกำลังคิดคอนเทนต์อยู่นะ ก็ยังคิดไม่ออกนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องวันนี้กันเลยนะครับนะ วันนี้ก็คือผมก็จะมาทำการสอนหา wallpaper เท่ๆน่ารักน่ารักตามสไตล์ของเราเลยนะครับ อ่ะขั้นแรกนะครับ ถ้าใครอยากทำตามกันแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเราไปชมกันเลยนะครับ อ่ะขั้นแรกนะครับ ก็เข้ามาที่ Google Chrome ก่อนเลยนะครับ อ่ะพอเราเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาพิมพ์ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ยู เอช ดี Paper ดอท คอม กด Enter เข้าไปเลยนะครับ แล้วมันจะมาโผล่ในหน้าต่างนี้แล้วนะครับผมนะ อ่ะ ซึ่งผมขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือกูไม่ได้เงินนะครับ อืม เข้าใจด้วยนะ อ่ะ คือแบบแค่อยากจะมาแนะนำให้แบบเรา เอฟ ซี เราคนดูดูเฉยๆนะ อืม แค่นี้แหละ อ่ะนะครับ ซึ่งพออยู่ในหน้านี้แล้วนะครับผมมา จะสังเกตได้ว่าข้างบนนี้นะครับ จะมีคำว่า Search แล้วก็จะมีแถบบรรทัดต่างๆเลยนะครับ อ่ะ ก็จะมีแบบเกม อนิเมะ หนัง ซีรีส์ สัตว์เลี้ยง ธรรมชาติ fan art แล้วก็ไซไฟอะไรพวกนี้เลยนะครับผมก็จะมีแบบเยอะแยะด้วยนะ ถ้าใครหาไม่เจอก็ search เอาเลยนะครับผม แต่ผมแบบกำลังหาอยู่ในว่าจะเอาอันไหนดีอยู่นะครับ อ่ะ ถ้าใครเจอ wallpaper ที่ชอบที่ชอบนะครับ ก็แบบกดเข้าไปได้เลยนะครับนะ แต่ผมจะหา wallpaper ของผมก่อนนะครับ อ่ะซึ่งผมก็จะเลือกเป็นอ่าอันนี้นะครับผมก็กดเข้าไปเลยนะ นะครับ ก็เราจะก็อยู่ในหน้าต่างนี้แล้วนะครับผม ให้เราเลื่อนลงมานะครับ นี่นะครับ จะเห็นหัวข้อตรงนี้นะครับผม pc Desktop Laptop จะเป็นแบบพวกแบบคอมพิวเตอร์นะครับ โน้ตบุ๊กนะครับ ก็แบบตามนี้เนาะ แล้วก็จะมีส่วนของมือถือนะครับ จะอยู่ในหัวข้อ iPhone Mobile Phone นะครับ เข้าไป ก็จะมีแบบมือถือของเรานะครับ ว่าแบบมีแบบนั่นแหละ เป็น wallpaper ของมือถือนะครับ แต่ผมใช้คอมไง ผมก็กดไปที่คอมนะครับ แล้วก็จะสังเกตตรงนี้นะครับ จะมีความละเอียดให้เราเลือกกันหลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Full เอช ดี ทู เค โฟร์ เค แปด เค นะครับ แต่ผมก็แนะนำให้แบบเลือกตามขนาดของจอเราเลยนะครับ ถ้าแบบเราเลือกแบบ แปด เค แบบแต่ใช้ Full เอช ดี มันก็จะภาพมันจะเบลอๆนะครับผม หรือแบบถ้าแบบเราใช้แบบจอ แปด เค จอ แปด เค นะครับ แล้วก็แบบมาใช้แบบ wallpaper Full เอช ดี ภาพมันก็แตกอีก นั่นแหละครับ มันก็จะแบบดูไม่สวยนะครับผมนะ แบบไม่ฟินเลย อ่า ซึ่งผมก็แบบจะเลือก ทู เค พอนะครับผมนะ อ่ะ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะไปอยู่ในหน้าต่างนี้แล้วนะครับ ให้เรากดที่ขวาที่รูปภาพนะครับ กดคำว่า save image as นะครับ เลือกไฟล์ที่เราจะจัดเก็บเลยนะครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็นไฟล์นี้ก็กด save ไปเลยนะครับ แล้วมันจะทำการโหลดให้เรานะครับ นี่ตรงซ้ายบนนี่ แล้วเราก็กดย่อไปนะครับผม ถ้าเรามากดเอ่อคลิกขวาที่เดสก์ท็อปของเรานะครับ กดอันล่างสุดนะครับ Personalize นะครับผม Personalize ที่อะไรกูอ่านอังกฤษไม่ออกนะครับ เออขอโทษที ก็กดไปนะครับผม อ่าก็จะมีอ่าหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดมาที่ Browse นะครับ เหมือนการเปลี่ยน wallpaper ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็หา wallpaper ที่เราโหลดมาตากี้เลยนะครับ นี่ของผมก็จะเป็นอันนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็จะมีชื่อบอกอยู่ว่าเป็นของแบบชื่อรูปภาพจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ก็ไปเช็คกันดูได้นะ อ่ะพอเช็คเลยว่าเป็นอ่าไฟล์รูปภาพจริง ๆ นะครับ ก็กด close picture ไปเลยนะครับ แล้วเราก็ลองเอ่อย่อขนาดดูนะครับ นี่ก็จะเป็น wallpaper ที่เราเพิ่งโหลดมาตะกี้เลยนะครับ อัพสวยคมชัดทุกเอ่อทุกรูปเลยนะครับผมเว็บนี้นะ คืออันอันนี้ผมแค่จะมาแนะนำนะครับ คือผมก็ไม่ได้เงินจากค่าสปอนเซอร์นี่ไง เพราะว่าแบบเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะครับผม อืมอ่าแล้วใครก็แบบอยากจะแบบกดรูปไหนก็ตามใจท่านผู้ชมเลยนะ ชัดทุกรูปนะครับ บอกก่อนเลยนะครับผม แบบมารูปก็จะมี โฟร์ เค แปด เค ตามกันไปนะครับ อืม โหลดได้นะครับ ทั้งมือถือทั้งคอมนะครับผม อ่าสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะ ขอบคุณครับ คลิปหน้าจะไปเกมอะไรครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ